สมองก็เริ่มตื้อ ตาเริ่มพร่าขาก็เริ่มอ่อนแรง
เมื่อก่อนนี้จะเป็นคนหน้ามืดบ่อยค่ะ ก็มีบ้านหมุน
อ๋อบ้านหมุนวูบ
แล้วก็วูบ ค่ะ
มีอาการเวียนหัวหน้ามืดแล้วก็วูบบ้านหมุนนะคะ
ค่ะมีไมเกรนความดันไขมันในเลือดสูง
มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นี้ช่วยได้
อ๋อ
แล้วก็กลับมามีสุขภาพที่ปกติได้เหมือนเดิม
ค่ะ
ขอบคุณเคโอมากๆนะ
ก็ทานมาเรื่อยๆจนหมดกล่องก็คือมันก็ไม่วูบอีกเลย
พอเราทานตัวนี้เราลุกเร็วได้
ทาน KO ไปแล้วอาการเวียนหัวบ้านหมุน วูบอะค่ะดีขึ้นไหมคะ
ดีค่ะ ดีขึ้นค่ะ
อาการแบบนั้นยังมีอยู่ไหม
ไม่มีค่ะ
กินแล้วแค่6 เม็ดมันก็รู้สึกว่าเบาตัวแล้ว
อาการวูบก็ไม่มีแล้ว
เรานั่งนะเวลาลุกขึ้นมันก็จะมืดนะ
อ๋อเหมือนหัวจะ
มันมืดเลยมันมืดต้องหลับตาก่อนหลับตาแล้วก็ถึง
มันมืดเลย ลุกขึ้น
แล้วประมาณ1 นาที2 นาทีก็
ค่อยลุกขึ้นอ๋อค่อยลุกขึ้นเดินได้
ลุกขึ้นได้ หลับตาก็จับไม้ไว้นี่
ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้ยมันทำไม่ได้หรอก
การวูบแบบนี้ประจำไหมคะหลวงตา
บางทีก็5 วันถึง7 วัน8 วันติดต่อกันอีก
โอ้ที่เป็นอาการวูบอย่างนี้เหรอคะแต่ทาน KO ไปแล้วดีขึ้นไหมคะ
ถึงว่าดีนะ ก็กินอีก2
ค่ะ
วันตามวันนี้แหละ
การที่เป็นอาการวูบอาการเวียนหัวหลวงตามั่นใจไหมว่าทาน KO แล้วมันหายจริงอะค่ะ
หายเพราะว่าหาย
อืม อืม
เป็นไมเกรนสะสมมาบางครั้งเดือนหนึ่ง2
เกณฑ์ ค่ะ
ครั้ง3 ครั้ง
ค่ะอืม
แล้วเราก็คิดว่าอาการนั้นอ่ะมันเป็นไมเกรนปกติธรรมดาทั่วไปแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าพอมันสะสมมานานหลายปีอาการนั้นมาสะสมเรื่อยๆแล้วก็รุนแรง
อ๋อ อืม
มากขึ้นจนถึงขนาดที่เราน็อกเลยคิดว่ามันเป็นธรรมดาทั่วไปคิดว่าเป็นแล้วก็หายตรวจสุขภาพเป็นเลือดข้นไขมันในเส้นเลือด
อืม อืมเลือด
ด้วยค่ะปกติป๊อกจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วอะไรที่ว่ามันดีแพงแค่ไหนป๊อกก็ซื้อมาทาน
แล้วหลังจากที่ทาน KO ไปแล้วอาการแบบนั้นเวียนหัววูบบ้านหมุน
ค่ะ ไม่มี
ไขมันในเลือดสูง
ไม่ตอนนี้ก็คืออาการนั้นไม่มีเลยอาการไมเกรนก็ไม่มีเลยหลังจากที่ป๊อกทานมา2
ไม่มีเลย
กล่อง
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนแล้วอาการนั้นไม่มี
อืม
มีโรคความดันเบาหวานค่ะไขมันก็มีค่ะมีอาการปวดหัววิงเวียนด้วยเวลามันเป็นมาก็ลืมตาไม่ได้เลยหลับตาอย่างเดียวถ้าลืมตาขึ้นก็บ้านมันจะหมุน
อืมถ้าลืมตา
มันจะอ้วก
อ๋อถ้าลืมตาขึ้นมาบ้านมันจะหมุนจะอ้วก
ค่ะ ค่ะ
อาการเป็นแบบนี้เราเป็นมาตลอดเลยใช่ไหมคะคุณยาย
เป็นมาประจำเป็นประมาณ3 ปีนี่แหละ
เป็นมา 3 ปีแล้วมันทรมานมากไหมคุณยาย
ค่ะ ทรมานถ้าเป็นนานๆก็อาจจะเสียชีวิตได้
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นอาการแบบนี้บ่อย
มันรุนแรงค่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็นั่งเลยนั่งแล้วก็ทำอย่างนี้
ๆอ๋อ นั่งพัก
เอามือปิดตาไว้เลยไม่งั้นมันหมุนไขมันในเลือดสูงด้วยน้ำตาลก็170
อืม
180
โอ้โหน้ำตาลขึ้นสูง170 180เลยเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะไขมันก็มีค่ะนอนอย่างเดียวหลับตาลืมตาไม่ได้
อืม ลืมตาไม่ได้เลย
ค่ะ
มันเวียนบ้านมันหมุนเหรอคะ
มันหมุนหมุนเลยต้องหลับตาอย่างเดียว
โอ้แล้วความดันสูงจาก200ตอนนี้ปกติไหมคะ
ค่ะ ปกติ
โอ้หลังจากทาน KO ไปประมาณกี่กล่องที่อาการความดันที่สูงจาก200มาปกติอะค่ะคุณแม่
ประมาณ2 กล่องค่ะ
ตอนนี้ป๊อกก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่เขตมีนบุรีนะคะ สำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะอยากจะสอบถามปรึกษานะคะ ก็โทรมาหาป๊อกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949822454 หรือ 0993951478 นะคะ ป๊อกยินดีที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีการทานที่เห็นผลที่สุดค่ะ